สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็พาดูสวนผักค่ะ อ่าอันนี้ก็เป็น กวางตุ้งนะคะกวางตุ้งก้านขาวค่ะเนี่ยค่ะ เหลือแค่ไม่กี่กระถางย่าจ๋าก็เอาไว้กินเองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เคลรัสเซียนะคะ Red Russian ใบเขาจะใหญ่ค่ะ ก้านเขาออกม่วงๆนะคะ คือต้นเขาสูงเราย่าจ๋าตอนนี้ค่ะ <laughs> ต้นเขาใหญ่แล้วเขาสูงแล้วย่าจ๋าก็ตอนนี้ กระถางย่าจ๋าก็ไม่มี กระถางใหญ่พอมีค่ะ แต่ตอนเนี้ย อุปกรณ์ของย่าจ๋าขี้วัว อุปกรณ์ที่จะมาปรุงดินนะคะ ที่จะทำให้ดินเขาโปร่งเขาร่วนนะคะ ขุยมะพร้าวขี้วัว ก็แกบดำ นะคะ หมดแต่ดินย่าจ๋าพอมีอยู่ผสมอยู่ แต่ถ้าเราจะเอาดินล้วนๆใส่ลงไปอ่ะ พวกตระกูลเคลพวกสลัดเนี่ยค่ะเขาชอบ ดินที่ร่วนนะคะ แล้วระบายน้ำได้ดี ถ้าเราดินมันแน่นเกินไปย่าจ๋าเคยลองแล้วค่ะเขาโตไม่ดี เขาจะไม่งามเลยเนี่ยค่ะ ดินของย่าจ๋าเขาจะร่วนแบบนี้ค่ะ โปร่งร่วน แล้วทีนี้ ถ้าร่วนมากบางทีต้นเขาสูงใช่ไหมคะโคนเขาโยกเยกเนี่ยค่ะ เนี่ยคอนไปคอนมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะไม่แข็งแรงนะคะ เนี่ยต้นเขาล้มไปเอ็นไปเอ็นมาเขาก็จะไม่แข็งแรง คือเขาต้นสูงเกินกระถาง แต่ดินน่ะ ถ้ากระถางเขาใหญ่แล้วแล้วดินร่วนๆแบบนี้นะคะ มันโอเคค่ะ เขาชอบหากินได้ง่ายแล้วโตเร็วมาก ต้นใหญ่งาม แต่ว่าถ้าถ้าดินแน่นๆนะคะ เขาจะแค่แกรนย่าจ๋าเคยลองดูแล้ว ดินที่แบบว่า ตอนนั้นขุยมะพร้าวยายจ๋าก็หมด เอ่อแกบดำก็หมด แกบดำนี่เขาไม่มีธาตุอาหารนะคะ แต่ว่าเขาให้ความเย็นความโปร่ง คือรากพืชเขาจะเย็นค่ะ สังเกตดูถ้าปลูกผักหน้าหนาวหรือว่าร้อนจัดๆเนี่ยค่ะ ใส่แกบดำลงไปเอ่อรากพืชเขาเย็นเขาโตดีเขาไม่ร้อน แต่ถ้าเกิดเราใส่ ไม่ไม่มีแกบดำเลยนะคะ มันมันมีสารซิลิก้าด้วยค่ะ ป้องกันแมลงด้วยนะคะ แล้วทีนี้แบบ แบบว่าถ้าถ้าแกบดำน้อยหรือว่าไม่มีเลยอ่ะ เขาดินเขาก็จะค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็แน่น ขุยมะพร้าวก็ทำให้โปร่ง ดินโปร่ง ดินร่วน ดินฟูนะคะ รากพืชสามารถชอนไชหากินได้ดี ถ้าต้นเขาโยกอย่างเงี้ยค่ะ คือดินไม่เป็นไร ไม่ต้องแก้ไข แต่ว่า เอ่อต้องใช้กระถาง เพราะต้นพืชเขาตัวสูงใช่ไหมคะ ตอนแรกที่ย่าจ๋าเอามาใส่อะเขาต้นเล็กๆ พอเขาโตขึ้นหากินได้ดีโตขึ้นสูงขึ้น แล้วพอย่าจ๋าย้ายบ่อยๆอ่ะ ต้นเขาโยกเยกคนคลอนแคลนไป คลอนแคลนมาแล้วมันก็จะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ต้นทรงเขาก็จะไม่สวยอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ต้นต้นสูงก็ต้องกระถางใหญ่ขึ้นมานะคะ ย่าจ๋าก็ อย่างเงี้ยนะคะ พร้อมที่จะย้ายกระถางใหญ่ได้แล้ว แต่ดินย่าจ๋าไม่มีย่าจ๋ารอดินอยู่ค่ะรอขุยมะพร้าวรอขุยมะพร้าวรอพวกแกบเผาย่าจ๋าสั่งไปอยู่ค่ะยังไม่มานี่ค่ะดินพวกเนี้ยเขาจะระบายน้ำได้ดีเขาร่วน ดูเหมือนจะแข็งนะคะแต่มันไม่แข็งคือรากรากของเคลนะคะเขาเต็มพื้นที่แล้วค่ะตอนเนี้ยคือเขาไปชอนชัยไปทั่วกระถางแล้วตอนเนี้ยคือเขาหากินไปทั่วเต็มกระถางรากเขาจะขึ้นมาข้างบนเลยนะคะรากเคลเขาจะเยอะมาก เยอะมากถอดออกมาคือรากเต็มแล้วดินเนี่ยเขาจะเบาค่ะยายจ๋ายกมือเดียวมือซ้ายนะคะที่ยายจ๋าไม่ถนัด ยกได้ เนี่ยค่ะเดี๋ยวยายจ๋าจะต้อง รอดินแล้วก็มาผสมแล้วก็ ผสมแล้วก็เอาไอ้นี่เลย ย้ายกระถางใหญ่ ที่สำคัญยายจ๋าถ้าใส่กระถางใหญ่เกินไปบางที บางทีลูกค้าเขาก็อยากได้กระถางเล็กไปเลี้ยง ไปเลี้ยงนะคะแล้วก็ กระถางใหญ่เกินไปพื้นที่ยายจ๋าก็ไม่มีวางยายจ๋าก็เลยใส่กระถางเล็ก อย่างอย่างนั้นนะคะต้นใหญ่ๆสูงๆ เคลรัสอ่าเรดรัสเซียนนะคะเคลรัสเซียนะคะ กระถางใหญ่เติมดินได้อีกค่ะ ยายจ๋าก็เอาไม้มา ปักแล้วก็เอา เชือกมัดไว้นะคะเพราะว่า เพราะว่าเขาต้นโตเนาะเขาล้มเอ็นไปเอ็นมา เนี่ยถ้าดินมาย่าจ๋าผสมดินก็เติมดินย่าจ๋าก็จะเอาไม้ที่สูงมามาค้ำยันเขาอีก มัดไว้ไม่งั้นล้มค่ะ ต้นนู้นก็แตกยอดเยอะค่ะสูงก็แตกแขนงออกมาเยอะ แล้วทีนี้ก็ต้องเอาไม้ค้ำเหมือนกันค่ะกระถางสูงต้นเขาก็สูง ถ้าย่าจ๋าไปปลูกที่บ้านนะย่าจ๋าจะลงดินให้เป็นสวนเลย เป็นสวนแล้วเก็บใบขายเลย เนี่ยค่ะ บอนสี ถุงเงินถุงทองนะคะย่าจ๋าก็เพิ่งทราบชื่อเหมือนกันถุงเงินถุงทอง มีลูกค้าเขา อยากได้แล้วค่ะติดต่อมาแล้วแต่ว่าย่าจ๋ายังไม่บอกราคาไปนะคะว่าเท่าไหร่ มีอยู่สามกระถางค่ะตอนเนี้ย สามกระถางถุงกำลังสวยเลยนะคะ ถุงเงินถุงทองย่าจ๋าก็จะเก็บไว้สักกระถางหนึ่ง มีมีจองอีกหนึ่ง จองไปแล้วค่ะสองกระถางเลยค่ะ ก็ ก็คืออันนี้ก็ถุงปุ๋ยหมักที่ย่าจ๋าทำไว้นะคะปุ๋ยหมักพืชสดย่าจ๋าไม่ได้มาดูแลเลยเนี่ยค่ะ เห็นไหมเขาก็เริ่มเปื่อยย่อยย่าจ๋าไม่จับนะคะเพราะวันนี้ย่าจ๋าไม่ได้ใส่ถุงมือย่าจ๋าไม่ได้ใส่ถุงมือย่าจ๋ามาถ่ายคลิปไม่ได้ใส่ถุงมือย่าจ๋าจะยังไม่จับ นี่ค่ะก็เป็นใบกระถินข้างล่างเขาย่อยหมดแล้วค่ะอยู่ข้างในอีกค่ะหลายกระสอบที่ย่าจ๋า เอ่อยัง ไม่ได้พาดูนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะคือดินที่ย่าจ๋าซื้อมาย้ายมาไว้ฝั่งนี้เขาโค่นลงไปทับย่าจ๋าเลยไม่ได้พาอัปเดตถูกอ่าอ่าปุ๋ยหมักนะคะ อ่าอันนี้ย่าจ๋าไม่รู้จักชื่อแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวย่าจ๋าจะนำเสนอใหม่นะคะเป็นต้นไม้ที่ภูมิใจแล้วก่อนที่เราจะไม่มี ที่เขาจะตัดทิ้งย่าจ๋าได้มา ดีใจมากและภูมิใจมากและเป็นความทรงจำของย่าจ๋า นะคะอันเนี้ย ต้นไม้เนี่ย จะเก็บไว้เป็นความทรงจำแล้วก็ เอาไปลงที่สวนแต่งสวนที่ต่างจังหวัดให้สวยเลย เพราะว่าถ้าต้นสูงเขาจะสวยมากค่ะ สวย ย่าจ๋าทำรูปไม่เป็นนะคะลงภาพนิ่งย่าจ๋าจะลงให้ดูก็ลงไม่ได้ เนี่ยค่ะอันนี้ยางอินเดียดำค่ะ ก็มีคนจอง ที่จริงถ้าถ้าย่าจ๋าเสนอราคาไปวันนั้นเขาคงเอาไปหมดแล้วย่าจ๋ายังไม่ได้บอกราคา ว่าจะจะขายเท่าไหร่ ยางอินเดียดำนะคะ จะขายเท่าไหร่ย่าจ๋ายังยังไม่ได้เสนอราคาไปนะคะว่ายางอินเดียดำย่าจ๋าจะขายกระถางละกี่บาท แล้วต้นไม้นี้ ย่าจ๋าเขาไม่ขายค่ะแต่ว่าต้นเนี้ยยางอินเดียดำรอเสนอราคาลูกค้าไปอยู่ค่ะ เขารออยู่ค่ะเขาจองไว้หนึ่งต้นแล้วก็ ถุงเงินถุงทอง อีกหนึ่งกระถาง เคลเขาก็ขอทราบราคาอยู่ค่ะเขาว่าจะไปวางหน้าร้านเขาประดับสวยๆแล้วก็เผื่อมีลูกค้ามาถามซื้อเขาก็จะขายค่ะ เขาเข้ามาที่บ้านยายจ๋ามามาดู เคลก็ยายจ๋าก็จะเก็บกินไปเรื่อยๆค่ะขายไม่ได้ไม่เป็นไรยายจ๋าก็เอ่อ ทำไว้กิน ดูแลสุขภาพตัวเองไปค่ะ ก็มันมีทั้งงามและไม่งามนะคะก็ เนี่ยค่ะดงเคลของยายจ๋า ยายจ๋ายังจัดไม่ดียายจ๋าจะต้องขยับอีก ย้ายกลับมาบ้านยายจ๋านะคะยายจ๋าก็เลย ถ้ายังไม่ย้ายกลับยายจ๋าจะขอวางพื้นที่ตรงนี้เขาเลยแล้วจะ เอ่อก็ เดี๋ยวยายจ๋าดูก่อนว่าสวนยายจ๋าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวกำลังปรับปรุงค่ะเดี๋ยวมาดูค่ะสวนบ้านยายจ๋า หาอัปเดตสวนนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเทียนกิ่งค่ะ เป็นดอกไม้ที่ ก็สวยในระดับหนึ่งนะคะแต่กลิ่นเขาหอมสดชื่นมากค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองปลูกดูนะคะ ถ้าเขาออกดอกมาแล้วยิ่งหน้าหนาวเนี่ยค่ะถ้าออกดอกเต็มต้นน่ะ เขาจะ แต่เขาเขาได้จ๋าปลูกเขาชอบออกดอกบ่อยมากแล้วเขาก็ติดเมล็ดนะคะเมล็ดขยายพันธุ์ได้นะคะ เทียนกิ่งขยายพันธุ์ง่ายชำก็ได้ค่ะปักชำก็ติด แต่สำคัญนะคะถ้าใครชอบอดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม หอมแบบสดชื่นนะคะไม่ได้หอมแบบโบราณไม่ได้หอมแบบดอกต้นโมกดอกปีบอะไรพวกอย่างนั้นนะคะดอกปีบก็หอมค่ะแต่ว่าไม่หอมเหมือนต้นโมกไม่ได้หอมเหมือนต้นว่าดอกวาสนานะคะ เขาจะหอมแบบสดชื่น หอมแบบ ดมแล้วพี่สาวย่าจ๋าชอบมากทุกวันนี้ย่าจ๋าตัด ตัดไปใส่แจกันหน้ารูปของพี่สาว เรื่อยๆตัดตลอดค่ะเมื่อวานก็ตัดให้หลานไปกำหนึ่งแบบกำเป็นช่อนะคะไปใส่แจกันให้หอม พี่สาวย่าจ๋าชอบมากเวลาเขาปั่นจักรยานมาเขาจอดจักรยานตึ้งตรงนี้นะคะจอดบริเวณนี้นางจะเป็นคนที่แบบขาใหญ่มาก <laughs> ไม่ใช่ขาใหญ่ขาโจ คือมาถึง นางจอดเลยแทนที่นางจะจอดแบบ จอดแบบขวางแบบนี้นะคะ แอบๆให้ถนนเขาวิ่งได้นะคะ นางจอดเอาท้ายรถจักรยานเบี่ยงออกมากลางถนนเลยค่ะ ยายจ๋าก็คิดถึงตลอดเวลา ยายจ๋าเปิดหน้าต่างออกมานะคะ ห้องยายจ๋าตรงนี้ยายจ๋าก็จะมองลงมา พี่สาวก็จะ บางทีก็มาเรียกยายจ๋าก็จะโผล่หน้าลงมาตรงนี้ก็จะยืนมองเข้ามาเขาบางทีเขาไม่เรียกเขาก็เดินดูสวนยายจ๋าอย่างนี้ค่ะ เดินดูสวนเดินไปเรื่อยๆยายจ๋าก็ยืนมองเห็นไหม ยายจ๋าจะคอยบอกอยู่เรื่อยจอดจักรยานน่ะให้ เอ่อเผื่อคนอื่นเขาใช้ถนนบ้าง จอดจักรยานนักเลงนะเนี่ยยายจ๋าก็จะบอกเขาตลอดว่าจอดจักรยานนักเลง เนี่ยค่ะ อันนี้เรดโอ๊กยายจ๋าก็เพิ่งลงได้สามสี่วันค่ะ ไม่ถึงสี่วันหรอกสามวันสามวันหรือสี่วันยายจ๋าก็ประมาณเอาค่ะจำไม่ได้ ก็ เขา ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วค่ะต้นต้นผักรอบหลังยายจ๋าลงมันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะเพราะว่าเขายืดค่ะ ต้นกล้าเขายืดก็มารอติดตามชมกันนะคะว่าจะเป็นยังไง นี่ค่ะอันนี้ก็กินคอส กินคอสก็ก็ต้นยืดค่ะ ปลูกไว้ก็ไม่เป็นไร ยืดยังไงยายจ๋าก็ไม่ทิ้งกล้านะคะเพราะว่ายายจ๋ากินได้ยายจ๋าชอบกินก็ไม่ทิ้งค่ะ ยืดยายจ๋าก็ปลูกกินเองค่ะส่วนที่ ตัดได้ขายได้ยายจ๋าก็จะตัดขายไป ผักกาดขาวเนี่ยค่ะพรุ่งนี้ก็มีคนจองอีกแล้วยายจ๋าก็ต้องจะตัด ไม่ใช่ตัดต้องถอนอีกแล้วค่ะเนี่ยเริ่มต้นใหญ่ละ ถ้ายายจ๋าถอนออกไปอีกก็จะโตขึ้นมาอีกนะคะต้นใหญ่ก็ฟูเต็มกระถางค่ะ อันนี้ก็กรีนคอสค่ะ เดี๋ยวยายจ๋าจะได้เวลาเอา จะเอามูลไส้เดือนมากบโคนให้เขาหน่อยค่ะเพราะว่าเขาจะได้เขียวๆเนี่ยค่ะ กรีนคอสเขาจะเป็นอะไรที่ใบไหม้นะคะเวลาเจอแดดจัดๆเนี่ยแดดจัดๆมา สามสี่ วันเนี่ยค่ะแดดแรงมากแล้วใบเขาก็ไหม้ค่ะถ้าเราไม่รดน้ำเช้ากลางวันเย็นหรือว่าเช้ากลางวันเช้าสายบ่ายเย็นนะคะเราต้องโชยน้ำให้เขายายจ๋าบางทีมันไม่ได้โชยค่ะมันมันไม่ว่างนะคะมันมันทำอย่างอื่นอยู่แล้วทีนี้ก็ไม่ได้มารดน้ำนะคะแต่แต่แต่รอบเนี้ยต่อไปเนี้ยถ้าใบเขาเริ่มโตอย่างเงี้ยยายจ๋าจะต้องดูแลใหม่แล้วเมื่อเช้ายายจ๋าเอ่อมายกกระถางดู ใบไม้ร่วงใส่ ยายจ๋าเคลียร์ตรงนี้ค่ะยายจ๋ามาเก็บงานเก็บงานตรงนี้นะคะเคลียร์ใบอะไรออก ตรงนี้ออกก็โล่งไประดับหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะผักกาดขาวอันนี้ต้นโทงเทงนะคะ กินอร่อยนะคะยายจ๋าชอบกินเนี่ยเริ่มมีหนอนแล้วค่ะหนอนเขียวๆนี่ไง เห็นไหมถ้ามีรอยแหว่ง หนอนค่ะหนอน กินใบยายจ๋าว่าแล้วถ้ามีรอยกินใบอย่างเงี้ยถ้ามาเปิดดูจะต้องเจอหนอน เห็นไหมคะ เนี่ยเช้าเช้าเดินมาถ้าทำถ้าถ่ายคลิปก็ดีแบบนี้ค่ะมาได้มาเปิดดูแต่ถ้ายายจ๋าไม่ถ่ายยายจ๋าก็เปิดเปิดเปิดผ่านๆบางทีก็ ก็ไม่เห็นนะคะเปิดผ่านๆแล้วก็ผ่านไป ยายจ๋ามองมาหลายวันแล้วบางทีมันมีรอยหนอนกินนะคะยายจ๋าก็คิดอยู่ว่าวันไหนจะมาเปิดดู เปิดดูนะคะนี่ค่ะมีรอยหนอนกินหลายต้นเหมือนกันต้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวต้องมาเปิดดู เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะถอนต้นใหญ่ๆขายไปแล้วต้นเล็กๆก็จะเก็บไว้ให้เขาโตอีกเวลาถอนทีไรเขาก็จะเหี่ยวนะคะเพราะว่ารากเขากระทบกระเทือนเนาะ เพราะมันเจอแดดจัดมากรากเขากระทบกระเทือนเขาก็จะเหี่ยวลงไป ถอนเสร็จยายจ๋ามีดินเสร็จยายจ๋าก็จะแยกใส่กระถางไว้ด้วยค่ะไว้กินต้นใหญ่มันเวลาหลานทำสุกี้กินทำหมูย่างกินนะคะ อันนี้กระเจี๊ยบค่ะ เก็บทุกวันนะวันละฝักสองฝักวันละลูกสองลูกนะคะยายจ๋าลองตัดดู อ่าเดี๋ยวเขาออกลูกอันนี้ไปเสร็จเดี๋ยวยายจ๋าจะตัดค่ะมันสูงแล้วเนาะ สูงนะคะยังเหลืออีกช่อหนึ่งเดี๋ยวเก็บลูกพวกนี้เสร็จยายจ๋าก็จะตัดแล้วก็ใส่ปุ๋ยใหม่ ยายจ๋ายายจ๋าไม่ได้ดูนะคะอันข้างล่างดูเลยแอบแก่ มองคือดูไม่ทั่วค่ะต้องมีอยู่กระถางเดียวแต่ก็ดูไม่ทั่วเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เยอะค่ะ อันนี้ต้นโสมไทยนะคะ พี่ต้อมไม่รู้ว่าถอนดูรากโสมไทยหรือยังยายจ๋าก็ยังไม่รู้นะคะว่าเขากินเอารากมันไปกินยังไงแต่ยอดยายจ๋าเก็บทำน้ำปั่นเก็บกินน้ำพริกประจำค่ะยายจ๋าเอาไปรวมในในกระถางเดียวกันนะคะไว้หลาย หลายต้นอยู่ค่ะเขามีหัวนะคะพี่ต้อม เนี่ยถ้าเราไม่มันเหมือนขิงข่าตะไคร้เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่ถอนออกมาเขาก็จะแห้งไปค่ะเนี่ยค่ะเขาจะเป็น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 เง่าเป็นอ่าเหมือนโสมเหมือนโสมเกาหลีนี่แหละค่ะแต่เขาบอกว่าสรรพคุณก็ดีเท่ากับโสมเกาหลีนะคะยายจ๋าก็ไม่รู้เขาเอาไปกินยังไงมันมีมันเนี่ยค่ะอยู่ในกระถางนานๆถ้าเขาต้นเขาแก่แล้วเขาจะมีหัวอย่างเงี้ยค่ะยายจ๋าจะลองไปหาดูใน อ่า Google ดูว่าสรรพคุณเขาใช้หัวไปทำยังไงบ้างเอาไปทำอะไรกินบ้างเนี่ยค่ะเขามีหัวแบบมีเง่าแบบนี้นะคะ แต่ถ้ากระถางใหญ่ดินดินเยอะ ยายจ๋าคิดว่าเขาคงเป็นเง่าเป็นหัวเหมือนโสมนี่แหละค่ะแต่นี้กระถางดินมีนิดเดียวนะคะมีมีหน่อยเดียวเดี๋ยวยายจ๋าเอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเอาดินมาเติมยายจ๋าจะถอนกระถางเคลียร์อย่างเงี้ยค่ะเอาไว้รวมๆยายจ๋าจะใช้กระถางไปปลูก ไปปลูกอย่างอื่นเพราะกระถางยายจ๋าก็หมดกระถางขาดตลาดนะคะช่วงนี้ยายจ๋าไปสวนจตุจักรวันนั้นไม่ได้กระถางค่ะ หมดทุกร้านค่ะกระถางไซส์แปดนิ้วเนี่ยค่ะหมดทุกร้านมีแต่กระถางเป็นสีขาวสีส้มสีแบบสวยๆแบบมันแพงมันมาเอามาทำขายไม่คุ้มหรอกค่ะมันไม่ได้อะไรหรอกมันขาดทุน ต้องต้องเอากระถางดำอย่างเดียวค่ะถ้าเราจะทำต้นต้นไม้ถ้าเราประดับโชว์ในบ้านในห้องเนี่ยค่ะเราใช้ได้นะคะกระถางสีสวยนี่ค่ะเขาก็จะเป็นลงหัวอย่างนี้ค่ะเป็นเง่าอย่างนี้นะคะโสมไทย โสมไทยนะคะอยู่ในกระถางก็ลงหัวนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยพอเขาแก่เขาจะมีหัวเดี๋ยวเจ๊จ๋าจะปลูกใส่กระถางใหญ่ไว้ค่ะให้เขาลงหัวเจ๊จ๋าจะเก็บหัวเจ๊จ๋าไปดูในไอ้นี่ก่อนดูในอ่า Google ก่อนเสิร์ชหาใน Google ก่อนว่าหัวเขาเก็บรับประทานยังไงกินแบบ ไหนเจ๊จ๋ากินแต่ยอดนะคะตอนนี้เก็บยอดเก็บอะไรกินกับน้ำพริกไปเนี่ยเขามีหัวค่ะ เนี่ยค่ะลงหัวนะคะ ในกระถางเล็กๆดินเขาน้อยกระถางเขาก็เล็กมันก็เลยได้หัวแค่นี้ค่ะแต่ย่าจ๋าต่อไปย่าจ๋าจะปลูกแบบว่า ใส่กระถางใหญ่นะคะถ้าไปชัยภูมิอยู่กับบ้านทิพย์เมื่อไหร่นะถ้าได้ทำสวนย่าจ๋าก็จะเอาไปลงดิน ลงดินให้เขาเป็นป่าเลยให้เขาเป็นโซนสมุนไพรย่าจ๋าเลย ค่ะย่าจ๋าก็เคลียร์กระถาง ย่าจ๋าจะใช้กระถางนะคะกระถางหมดต้องหาเก็บกระถางใช้แล้วค่ะ ต้องต้องเวนคืนกระถางแล้ว ต้นข่า ต้นข่าย่าจ๋าก็ ดูปู่ เขามัดต้นอ้อยกับต้นข่ารวมกันอ้อยดำค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอ้อยดำย่าจ๋าได้มาแบบว่าบังเอิญย่าจ๋าไปทำสวนที่บ้านที่บ้านพี่สาวนะคะวันนั้นเขามีงานแต่ง แล้วเหมือนเขามาแวะจอดตรงนั้นพอดีขบวนเขาแล้วเหมือนเขา อ่าโละต้นอ้อยแล้วเขาโยนเข้ามาในสวนที่ย่าจ๋าทำปลูกผักนะคะ โยนเข้ามาแล้วก็ย่าจ๋าก็วันไปทำสวนย่าจ๋าเห็นย่าจ๋าก็เลยเก็บท่อนพันธุ์เอาไว้ ไว้วางไว้ในที่ชื้นเขาก็แตกขึ้นมาย่าจ๋าก็เก็บมาเอาไว้เป็นทำพันธุ์นะคะอ้อยสีดำ งานแต่งเขาที่เอามาทิ้งไว้นะคะ นี่ค่ะก็ใบชะพูในกระถาง สวนผัก อันนี้เรดโอ๊กนะคะอันนี้เพิ่งอันนี้เพิ่งเอาซ่อมเมื่อวานค่ะเมื่อวานที่ว่าลงคลิปไปใบเหี่ยวแบบไหม้ค่ะย่าจ๋าเอามาลงซ่อมเขาก็ยังไม่มีสีนะคะเพราะว่า อ่าเพิ่งเพิ่งยังเพิ่งจะเอาออกจากโรงเรือนมาซ่อมเมื่อวานตอนเย็นเองค่ะ อ่าวันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะ ย่าจ๋าก็พาดูสวนผักนะคะ แดงๆเขียวๆอันนี้เรดโอ๊กเขาเจอแดด สามสี่วันเขาจะแดงจัดมากแต่เราต้องคอยดูแลเขาให้ดี แดงแดงสวยค่ะสวยสวยแต่ย่าจ๋าต้องอยากชอบมีสีเขียวสลับด้วย แดงสวยเดี๋ยวรอให้เต็มแปลงก่อนนะคะอันนี้ก็ขึ้นช่ายย่าจ๋าก็แยกใส่ถุง เดี๋ยวแยกใส่ถุงไว้ ผักชีค่ะไม่รู้จะรอดแค่ไหนนะคะอยู่ตรงนี้ก็เวลาฝนตกเวลาย่าจ๋ารดน้ำอ่ะเขาก็ลงมาโดนเอาลงจากพื้นที่ย่าจ๋าก็ไม่ค่อยมีพื้นที่ตั้งนะคะ ย่าจ๋าก็จะหาที่วางให้เขาอยู่ก็คงพอจะพอได้กินอยู่บ้างละค่ะนี่ค่ะชี ที่บ่มไว้รอบเดียวรอบนั้นแหละค่ะที่ย่าจ๋าทำอันนี้ก็เนี่ยค่ะ ถ้าเราโรยเมล็ดแล้วเรามันไม่เป็นระเบียบแล้วมันกบโคนไม่ได้ค่ะโคนเขาลอยขึ้นมาเขาก็จะเจอน้ำเจออะไรเขาก็แห้งตายไปเรารดน้ำแรงก็โดนโคนเขาหักไป เพราะฉะนั้นผักชีนะปลูกคลุมฟาง ลดแรงกระแทกโคนได้ค่ะเวลารดน้ำนี่ย่าจ๋าไม่ได้คลุมฟางทักกระถางนะคะ อันนี้ค่ะก็แปลง Green Cos กับ Red Oak Green Cos กับ Red Oak งามๆเลยแดงๆค่ะสวยงาม ย่าจ๋าชอบสดชื่นมาก ตื่นเช้ามามองแปลงผัก มันสดชื่นมากมาย แล้ววันนี้ไม่มีฝนหรอกมาฝนตกปล่อยๆแต่เช้าค่ะยายจ๋าไปใส่บาตรกลับมาเมื่อกี้ก็กางร่มปล่อยๆค่ะยายจ๋ายังไม่ได้รดน้ำนะคะมันเจอเม็ดฝนค่ะวันนี้ นี่ค่ะหูเสือด่างนะคะเสือด่างกำลังแตกพุ่มสวยเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวยายจ๋าก็เดี๋ยวเอาปุ๋ยหมักมาใส่เพิ่มอีก นี่ค่ะ อ่ามาดูนะคะ นานแล้วนะคะยาวจะจ๋าทำคลิปทีไรก็ยาวทุกทีอันนี้ green cos ค่ะ ใกล้จะพอตัดบางต้นก็ใหญ่นะคะถ้าจะกินก็คือกินได้เลยค่ะตอนเนี้ย กำลังจะอร่อยเลยนะคะ ต้น green cos พอพอตัดได้แล้วค่ะต้นเนี้ยอย่างเงี้ยต้นเนี้ยใหญ่สมบูรณ์ พอตัดได้แต่ย่าจ๋าว่า green cos เขาต้นใหญ่ใบใหญ่ ใบต้นใหญ่ใบใหญ่นะคะ วันนี้เขาจะเอียงหาแสงนะคะ แต่ย่าจ๋าว่า mini cos อ่ะมันจะดูดีดูดีกว่า green cos mini green cos นะคะต้นใบเขาจะมันรู้สึกว่าจะจะโอเคกว่านี้อยู่ อันนี้ก็ ก็เขียวค่ะพอน่าจะกินได้แล้วเนี่ยค่ะใบไหม้แดดร้อนย่าจ๋าไม่ได้รดน้ำแบบว่า ช่วงแดดจัดๆนะคะใบไหม้ ดีที่วันนี้มีฝน กล้าก็จะยืดได้อีกนะคะต้นผักก็จะยืดได้อีกนะคะอันนี้มาดูแปลงผักยายจ๋ายายจ๋าจะถ่ายไม่เห็นนะคะเพราะว่ามันสูงเท่าลิ้นปี่ยายจ๋าเลย เนี่ยค่ะ มาดูฝั่งนี้นะ กล้าผักก็จะยืดนะคะ ปลูกยากมากเพราะว่าแปลงผักสูงนะคะโอ้ทำแบบไม่มาตรฐานเลยแปลงรอบนี้ก็รอดูกันนะคะเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่าแปลงผักยายจ๋ารอบนี้จะเป็นยังไง ปลูกไปแล้วนะคะเมื่อวานตอนเย็นเพิ่งลงวันนี้ไม่มีแดดก็ดีนะคะเขาจะได้ฟื้นตัวแต่ว่าไม่รู้จะยืดแค่ไหน ยืดมากอันมันเป็น green cos แล้วก็ butterhead แล้วก็ Red Batavia นะคะยายจ๋าเอาลงไว้นะคะ สูงมาก สูงนะคะนี่ยายจ๋าถ่ายระดับระดับสายตายายจ๋านะ นี่ค่ะ ถ่ายระดับสายตา อยู่แค่เนี้ย ไม่ใช่ระดับสายตาระดับปากยายจ๋านะคะยายจ๋าสูงค่ะ เทียบกับแปลงเดี๋ยวให้ดูกับแปลงนี้นะคะ เนี่ยความสูง เนี่ยแปลงเนี้ย เทียบความสูงกันนะคะ แปลงนี้ใช่ไหม แล้วก็แปลงนี้ ความสูงต่างกันไหมต่างกันมาก นะคะ อันนี้ยายจ๋ายายจ๋าถ่ายระดับสายระดับอกยายจ๋าจะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะแปลงผักป้ายายจ๋าค่ะคลิปนี้ก็ยาวแล้วค่ะพาดูแปลงผัก ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมมาติดตามคลิปของยายจ๋าพาปลูกนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามมากด subscribe กดไลค์ให้ยายจ๋านะคะเข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณทุกคนเลยค่ะเดี๋ยวยายจ๋าจะเข้าไปดู เอ่อ เพื่อนๆเราจะไปตอบเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ